สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการสร้าง VLOOKUP อยู่นะครับ การสร้างสูตร VLOOKUP ข้ามไฟล์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในการสร้างข้ามไฟล์บ้างหลังจากที่เราเรียนรู้ในการทำ VLOOKUP ใน Worksheet เดียวกัน แล้วก็ข้าม Worksheet นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้การทำ VLOOKUP ข้ามไฟล์ดูบ้างนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังสงสัยอยู่มันข้ามไฟล์ยังไงนะมันก็หลักการเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องการจะแสดงให้เห็นชัดๆขึ้นนะครับ ก็มาที่นี่นะครับ ตัวอย่างเดิมเลยนะครับ คือเราต้องการจะดึง SAP code นะครับ มาไว้ที่นี่แล้วก็จำนวนมาวางไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ โดยสะพานของเราก็คือโค้ดเก่าหรือ O code นั่นเองนะครับ โดยที่ข้อมูลของเราจะอยู่ที่ไฟล์ที่ชื่อนี้นะ data ตั้งชื่อว่าเป็น data lookup แล้วกันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตัวอย่างเดียวกันกับ การทำ VLOOKUP ข้าม worksheet นั่นเองนะครับ ผมต้องการนำมาแสดงให้ว่า ข้ามไฟล์จะทำอย่างไรนะครับ ใน Data นี้ก็คือว่าโค้ดเก่านะครับ เรามีโค้ดเก่า มี SAP code มี description แล้วก็มีจำนวนนะครับ สังเกตว่าเราต้องการที่จะเอา SAP code นะครับ มาวางไว้ที่นี่แล้วก็เอาจำนวนไว้ที่นี่นะครับ เราก็มาที่นี่เลยนะครับ VLOOKUP นะครับ วงเล็บเปิดนะครับ เราก็ไปที่เซลล์อ้างอิงนะครับ เซลล์อ้างอิงคืออะไรก็คือนี่เลยนะครับ สะพานตรงนี้นะครับ คือ โค้ดเก่านะครับ จากนั้นใส่คอมมาเข้าไปนะครับอย่าลืมใส่คอมมาเข้าไป แล้วก็ไปที่พื้นที่อ้างอิงนะครับ พื้นที่อ้างอิง พื้นที่อ้างอิงก็คือพื้นที่จากไฟล์ data lookup นั่นเองนะก็คือบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ ก็เมาส์ไปครอบนะครับ เมาส์ไปครอบตรงนี้ไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กำหนดพื้นที่อ้างอิงไว้ก่อน สังเกตว่า SAP code เนี่ยจะอยู่ที่คอลัมน์ที่2นะครับ ก็คือว่าคอลัมน์นี้นะครับ O code นี้นับเป็น1นะ2 3 4 SAP code ก็จะอยู่ที่คอลัมน์ที่2นะครับ เราก็ต้องใส่คอมมานะครับ แล้วก็เลข2เข้าไปนะครับ คอมมา0ปิดไปเลยนะครับ enter ไปนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ VLOOKUP นะครับวงเล็บเปิด เซลล์อ้างอิงนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ไปหาพื้นที่อ้างอิงใส่คอมมาแล้วก็ไปที่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ data lookup นั่นเองนะครับคนละไฟล์กันแล้วนะครับนี้เราข้ามไฟล์มา จำนวนจะอยู่ที่คอลัมน์ที่4นะครับอยู่คอลัมน์ที่4ของข้อมูลชุดนี้นั่นเองนะครับ คอลัมน์ที่4 1 2 3 4นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องใส่คอมมา4นะครับ คอมมา0ปิดไปเลยนะครับ ก็ enter ไปนะครับ จากนั้นเราสังเกตว่าเวลาข้ามไฟล์เนี่ยพื้นที่ตรง Data อ้างอิงตรงนี้นะครับ ตรงพื้นที่อ้างอิงตรงนี้ จะถูกเครื่องหมายจะมีเครื่องหมาย string เนี่ยเหมือนกับล็อกถูกล็อกเซลล์ไว้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปล็อกนะครับ เพราะว่าเขาล็อกไว้ให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับ มันเป็นกฎของเขานะครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ว่าถ้าเราทำข้าม worksheet ขอโทษครับทำข้ามไฟล์เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะถูกล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็สามารถที่จะ Copy ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Copy ตรงนี้นะครับง่ายๆนะครับ ก็ลากลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เพจนะครับ เพจตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เพจธรรมดานี่นะครับ ก็โอเคมาแล้วนะครับ หลักการข้ามไฟล์นะครับทำ VLOOKUP ข้ามไฟล์ก็จะเหมือนกับ VLOOKUP ข้าม Worksheet หรือว่า VLOOKUP ใน Worksheet เดียวกันทุกประการนะครับ ที่นำมาแสดงนี้เพื่อต้องการให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยกระจ่างสักเท่าไหร่ ถ้ายังไม่มั่นใจหรือยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปดูวิดีโอที่อัดให้นี้นะครับ ดูกลับไปกลับมานะซ้ำไปซ้ำมา เราก็จะค่อยๆเข้าใจไปเองนะครับ เรื่องราวของ VLOOKUP ยังมีอีกมากมายนะครับ ในลักษณะที่ซับซ้อนยิ่งยิ่งขึ้นไป เราก็จะค่อยๆมาเรียนรู้กันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ